วันนี้ไหนมีบานอะไรใหม่ออกมาโอ้โหสวยอย่างนั้นเลย เฮ้ยอันนั้นนะอันนั้นหยิบมาดูหน่อยหยิบมาดูหน่อย อันนี้ของอะไร โอ้โห นี่ ตอนนี้นะครับมีหน้าบานรุ่นใหม่เข้ามานี่นะหน้าบานรุ่นใหม่นะ ของ APH เห็นไหมคือมันจะเป็นเฟรมนะแล้วก็ มือจับเนี่ยฝังเข้ามาในบานเลยเห็นไหมเป็นงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็สังเกตดูนะรูจงรูจับ ตัวบานพับก็จะเสาะร่องมาเรียบร้อยเอาขึ้นเลยเอาโชว์ตรงนี้ คือก็เรียกง่ายว่าดูดิมีหลายอันมากเห็นไหม มีเฟรมเนี่ยมีเฟรมอย่างนี้นะมีเฟรมอย่างนี้เห็นไหมพวกนี้เป็นงาน milling หมดเลยนะ milling ก็คืองานเซาะนะแล้วดูนี่ เป็นงานสวยไหม โอ้โหดู เฮ้ยอ่ะอันนี้วางตรงนี้วางตรงนี้วางนี้ ก็ใครที่อยากจะดูงานหน้าบานอลูมิเนียมนะ เป็นไอเดียก็แล้วกันบางทีเห็นแบบใน Pinterest แล้วก็ของจริงเป็นยังไงแวะมาดูที่ BuiltInStudio ได้นะ อันนี้คือเฟรมเฮ้ยสีอะไรเนี่ยเทาอ่อนๆนะดูดิ สวยไหม เฮ้ยแล้วมันกระจกมันแบบสีแบบเทาอ่อนๆสวยมากเลยอ่ะ โอเคตกลงราคาเราได้เช็คมาหมดแล้วยังเดี๋ยวเผื่อคนถามเข้ามาถามราคาเข้ามานะ อ่ะโอเคก็ เอาพวกหน้าบานพวกนี้เดี๋ยวลงไว้ข้างล่างนะแล้วก็เราก็โซนอลูมิเนียมตรงนี้เลยนะนี่มาพร้อมไอ้ตัวนี้ด้วยเหรอโอมอันตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรายกติดตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วนะมีสแตนเลสมีอลูมิเนียม อันนี้กุยเชิงสแตนเลสอลูมิเนียม เห็นไหมพูดถึงตะกี้นี้ตัวเล็กๆเวลาเรายกขึ้นข้างบนมันเห็นไหม เห็นนะเดี๋ยวลองเทียบดูซิแล้วเดี๋ยวคนมาแล้วเดี๋ยวดูไม่เห็น โอเคโอเค สูง เฮ้ย มิวตรงนั้นเห็นไหมตัวบนเห็นไหมตัวคิ้วตัวบนอ่ะ เห็นใช่ไหม เนี่ยอันนี้คือ5 เซนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เว้นไว้สัก10 เซน
ใช่ฮะ
สมมติถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปดูด้านข้างมันก็ยังพอเห็นได้บ้างนะ โอเคแจ๋วอ่ะงั้นก็เอาตามนี้ตรงนี้10 เซนตรงนี้5 เซนนะ ก็ เนี่ยจริงๆแล้วผมเองก็อยากจะให้คนที่จะสเปคไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์เป็นผู้รับเหมานะเห็นของจริงนะครับแล้วก็แบบมีครบเลยก็คือว่าอยากจะเอา คิ้วเป็นตัว T ตัว U เป็นผิวอลูมิเนียมผิวสแตนเลสมาเห็นของจริงแล้วเวลาสเปคก็ได้ไม่พลาดนะครับก็ลองดูนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเข้ามาใช้บริการที่สตูดิโอนะครับ add ไลน์แล้วก็จองคิวเข้ามาได้เลยนะแจ้งเข้ามาได้เลยว่าจะเข้ามาตอนไหนเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยแนะนำครับ